หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ 099 002 4999 099 002 4999
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจ
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะแต่เช้า11กระสอบอะ
แต่เช้าไม่พอ
เอาอีหลับไว้
มาเอาอีกสี
สี นี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิตค่ะ
สวัสดีครับครับ
ดีค่ะ ใจอีตัวไหนอยู่แล้วพี่
4600 ก็ใจอยู่สาว88 นี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่ มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลย พอเอาไปใช้แล้ว ข้าวมันแตกกอดี แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองมาหมดทุกแบรนด์ครับลองมาหมดเลย
ต้องเรียกถูกนะ
หัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็คนหัวหัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยา ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆ
ใช่
หรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเองเย้
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
อ่ะนี่คือเสียงยืนยันนะครับนะจากเจ้าของร้านนะผู้บริหารร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะที่อำเภอสวรรคโลกสุโขทัยนะครับนะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่นะเอาไปใช้นะครับนะใช้ดีเขาก็มาซื้อใช้ซ้ำกันนะเป็นประจำนะครับเช้าไม่พอนะบ่ายก็มาเพิ่มเติมอีกอย่างเนี้ย นะครับนะนี่ก็ มั่นใจเขามั่นใจนะว่าเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยแหละนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะนี่ก็น้องแนนนี่นะครับน้องแนนนี่นะ นักรีวิวสาวนะชาวสุโขทัยนะครับนะเก่งน่ารักสดใสนะมาช่วยรีวิวให้นะครับนะอ่ะมั่นใจนะครับนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดนี่คือปุ๋ยเต็มสูตรนี่คือปุ๋ยเต็มกระสอบ50กิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆ no filler ไม่ใส่สารเติมเต็มให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะไม่เอารัดเอาเปรียบเกษตรกรแน่นอนครับนะกับเราบริษัทยิบอินซอยนะก้าวเข้าสู่ปีที่100อย่างเต็มภาคภูมิใจนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรมั่นใจได้นะเอาไปใช้กันนะครับกับปุ๋ยตราหัวคนป่า ไปว่าไปดูข่าวของเรากันต่อนะครับนะนี่ตะวันนี่นะ พ่อค้าปลานะพ่อค้าปลา นะก็ ฆ่าตัวตายหนีไอ้พวกเจ้าหนี้ดอกเบี้ยโหดท่านผู้ฟังครับ นะมันทวงอยู่นั่นแหละไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วนะครับตัดสินใจ หนีตายนะครับอยากได้ก็ตามมาเอาเนี่ยเนาะ ตำรวจจับแล้วนะครับ2ตัว เรื่องราวข่าวนี้นี่พลตำรวจโทฉัตรชัยสุรเชษฐ์พงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4สั่งการผู้ใต้บังคับบัญชานะครับพร้อมชุดสืบสวนของจังหวัดมหาสารคามไปจับกุมตัวผู้ต้องหา นะ2คนครับนายสุเมธอายุ 24 นายรัฐิชัยอายุ 22 ไปจับได้ที่ตลาดสดเทศบาลแวงนางนั่นแหละนะบริเวณหลังร้านสะดวกซื้อ พร้อมของกลางและสมุดจดบันทึกข้อมูลลูกหนี้และบัตรกดเงินสด สืบเนื่องจากผู้ดูแลบังกะโลแห่งหนึ่งเนี่ยนะนางสาวจิตพิมลเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในห้องพักก็เลยไปดูครับ นะเปิดประตูเข้าไปนี่ก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับซึ่งก็พบเป็นศพของนายจักริดอายุ 33 ปีเสียชีวิตในห้องสาเหตุการฆ่าตัวตายเกิดจากความเครียดปัญหาหนี้สินกู้ยืมเงินนอกระบบนะโดยผู้ตายเนี่ยมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายปลาที่ตลาดสดนะต่อมาเนี่ยทางตำรวจสืบสวนทราบว่าข้อมูลเพิ่มเติมจากกลุ่มผู้ขายของในตลาดว่า ผู้ตายได้กู้ยืมเงินนอกระบบจากเจ้าหนี้หลายรายโดยเจ้าหนี้มาเก็บเงินผู้กู้รายอื่นที่อยู่ในตลาดช่วงเย็นของทุกวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จึงเฝ้าติดตามจับกุมตัวเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบได้ นะมีนายสุเมธและก็นายรัฐิชัยเนี่ยเข้ามาเก็บเงินกู้ภายในตลาดซึ่งมีผู้กู้นะก็ส่งดอกเบี้ยให้กับนายสุเมธเจ้าหน้าที่แสดงตัวจับกุมทั้งคู่ ตรวจค้นในตัวนายสุเมธเจอเงินสด500 บาทแล้วก็สมุดจดบันทึกข้อมูลของลูกหนี้ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋า ขณะตรวจค้นตัวนายรัฐิชัยไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การยอมรับว่า มาเก็บเงินลูกหนี้ที่กู้ยืมเงินจากพวกตนนะโดยอัตราดอกเบี้ยวันละ100 บาทเป็นดอกเบี้ยลอย นะดอกเบี้ยลอย นะก็คิดดอกร้อยละ20ต่อวัน นะครับร้อยละ60ต่อเดือน ส่วนนายจักริดผู้ตายได้ยืมเงินพวกตนไป 4,000 โดยก็ได้ชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยแล้วบางส่วน เหลือเงินต้นอยู่ 1,600 บาทพวกตนเนี่ยจะปล่อยเงินกู้นอกระบบภายในจังหวัดมหาสารคามและพื้นที่ใกล้เคียงโดยก็จะปล่อยให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่สนใจกู้ยืมเงินคิดอัตราดอกเบี้ยนะเท่านี้แหละนะครับ เจ้าหน้าที่เอาตัวไปดำเนินคดีครับนะดอกเบี้ยมันเกินกว่ากฎหมายที่เขากำหนดเอาไว้ ร่วมกันประกอบสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตนะดำเนินคดีกันไปนะอ้าว นะบรรดาลูกหนี้เฮ้นะครับนะเจ้าหนี้โดนจับไปแล้ว <laughs> เราไม่ต้องไปถึงขนาดนี้เราไปฆ่าตัวตายนะครับมันไม่ไหวจริงๆนะก็ศูนย์ดำรงธรรมนะ ไปศูนย์ดำรงธรรมนะให้เขาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยกันคือไม่ได้ อะไรนะ ไม่ได้กู้เจ้าเดียวแน่ล่ะนะครับมันพันตูกันไปหมดอะนะหลายเจ้ามันไม่ไหวหรอก เอาเฉพาะไอ้เจ้านี้เนี่ยนะมันมาเก็บทุกวันทุกวันเนี่ยนะวันละร้อยวันละร้อยอะไรเนี่ยนะ ถามว่าถ้าเจ้าเดียวเนี่ยมีปัญหาไหมไม่มีหรอกนะครับ นะวันละร้อยเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก นะครับแต่มันหลายเจ้าไง นะครับหลายเจ้าไม่น่าจะใช่แค่นี้ไงไปไม่เป็นเลยคราวนี้หลายเจ้านะ อ่ะ เราจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างนั้นนี่ก็ไปศูนย์ดำรงธรรมก่อนเนอะเจ้าไหนที่ว่าได้ไปพอแล้วเกินแล้วก็หยุดนะครับไม่งั้นเขาจะเอาสรรพากรไปจัดการแล้วก็ใช้กฎหมายดำเนินคดีเนี่ยเพราะมันผิดกฎหมายกันแทบจะทั้งนั้นแหละนะครับเรียกเงินเรียกดอกเบี้ยไปขนาดนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีทางออกเนาะนะครับนะถึงแม้ว่า อะไรละก่อนหน้านี้เขาก็จะเข้มข้นนะในเรื่องของเนี่ยหนี้สินพวกเนี้ย ตอนนี้ก็ ยังพึ่งได้อยู่นะศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่ใช่ว่าจะปิดศูนย์ไม่รับช่วยเหลืออะไรแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับเขาก็ยังช่วยอยู่นะช่วยเจรจาให้อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเข้าไปปรึกษานะศูนย์อำนวยศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยตามอำเภอต่างๆนะครับ ดีไม่ดีก็จะได้เจอทางออกจะไม่ต้องมาฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้ เจ้าหน้าที่ธุรการสาวแจ้งความรับรองผู้อำนวยการโรงเรียนล่วงละเมิดนะครับกลางวันแสกๆเลยริมถนนด้วยนะ <laughs> นั่น เรื่องราวข่าวนี้นางสาวเอนามสมมุติอายุ 29 ปีพนักงานธุรการโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งสังกัดเทศบาลเมืองนครนายก ก็เข้ามาร้องกับสื่อนะหลังจากถูกอดีต รองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง ลวงขึ้นรถไปข่มขืน ภายในรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ เมื่อวันที่ 23 ธันวาปีที่แล้วตอนใกล้ๆเที่ยงนะที่ผ่านมาบริเวณข้างถนนก่อนถึงแยกสุพรรณิกาตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกมาเล่นในรถกลางวันแสกๆริมทางเลยท่านผู้ฟัง <laughs> นะก็มีการแจ้งความเอาไว้กับพนักงานสอบสวนเมืองนครนายกแล้วก็วันดังกล่าวตอน บ่ายโมง 54 นาทีนะแจ้งเอาไว้ โดยก็นำพยานหลักฐาน2อย่าง ก็คือกระดาษทิชชู่เช็ดคราบอสุจิแล้วก็เงินสด 3,000 บาทที่รองผู้อำนวยการคนนี้ให้ไว้หลังจากข่มขืนเสร็จ นะก็เอามามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อเป็นพยานหลักฐาน แล้วก็นำคราบอสุจิเนี่ยไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันตัวของเจ้าของอสุจิ ผู้เสียหายก็ให้การกับตำรวจนะ บอกว่า เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมปีที่แล้วตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานธุรการอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ก็ได้เดินทางออกมาทำธุรกรรมที่ธนาคารกรุงไทยสาขานครนายก แล้วก็มีรองผู้อำนวยการคนนี้นี่แหละ ขี่รถมาที่ธนาคารกรุงไทย ก็ฝากผู้แจ้งให้ทำธุรกรรมกดเงินสดให้เมื่อเสร็จธุรกรรมรองผู้อำนวยการคนนี้ ก็บอกกับธุรการสาวคนนี้ให้ขึ้นรถยนต์ไปด้วย แล้วก็ให้เหตุผลนะ กับฝ่ายสาวเจ้าบอกว่ามีธุระด่วนต้องไปทำต่อก็จึงร่วม นั่งรถไปด้วย มาถึงสถานที่เกิดเหตุจอดรถเลย จากนั้นนี่ก็รองผอ.ผู้จาโน้มน้าวนะให้กับสาวเจ้าในยอมให้มีอะไรอะไรด้วย นะครับ และก็กระทำการชำเราสอดใส่จนสำเร็จความใคร่ นะเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดเรียบร้อยมอบเงินให้ 3,000 บาทโดยบอกว่าเอาไปใช้กินใช้เที่ยวช่วงปีใหม่นะจ๊ะว่างั้นนะขณะเดียวกันผู้เสียหายร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครนายกเมื่อวันที่ 9 มกราคม 68 โดยก็มีนางสาวจิรวดีบรรพบุตรหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครนายกเลขาศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดเป็นผู้รับเรื่อง แล้วก็ส่งหนังสือตอบรับเมื่อวันที่ 17 มกราคม ในมหันทนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนแห่งหนึ่งสังกัดเทศบาลเมืองนครนายกก็เล่าให้ฟังบอกว่า อดีตรองผู้อำนวยการคนนี้นะ มีพฤติกรรมชอบพูดจาแทะโลมผู้หญิงไปเรื่อย รวมทั้งมีพฤติกรรมลวนลามผู้หญิงด้วยบ่อยๆ ซึ่งถ้าหากว่ามีคนสมยอมเขาก็จะเงียบนะ แต่กรณีของเจ้าของเจ้าหน้าที่ธุรการคนนี้เขาไม่ยอม เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยธุรการสาวคนนี้มีเรื่องอะไรก็จะมาเล่าให้ตนเองฟังเนื่องจากสนิทกันแล้วก็รู้สึกอัดอั้นตันใจ ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ทำให้ตนรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย รองผอ.คนนี้เนี่ยลวนลามเจ้าหน้าที่คนนี้อยู่บ่อยครั้งเมื่อวันที่เจ้าที่ธุรการต้องอยู่เวรโรงเรียน รองผอ.คนนี้จะใช้นะให้ผู้เสียหายเนี่ย ขึ้นไปหาในห้องที่ปลอดสายตาคนเช่นเข้า ให้ไปหาของให้อะไรอย่างเงี้ยนะพอสบโอกาสก็จะเข้ามาลวนลามจับต้องตามร่างกายที่ผ่านมานี่ผู้เสียหายเขาก็พยายามปัดป้องตัวมาโดยตลอดส่วนคนอื่นจะโดนไหมเนี่ยตัวเองไม่แน่ใจเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้สนิทกับตน บางครั้งเนี่ยหญิงสาวคนนี้จะพาสามีมาอยู่เป็นเพื่อนนะ แต่พอรองผู้อำนวยการคนนี้เดินก็มาเจอสามีผู้เสียหายก็จะตกใจผงะรีบเดินออกจากห้องไปทันที ส่วนเรื่องล่าสุดเนี่ยที่หลอกไปข่มขืนในรถนะวันนั้นนะเป็นเวลาราชการเลยนะ กลางวันแสกๆเลยซึ่งตอนนี้อดีตรองผู้อำนวยการคนนี้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วตนเองก็รู้สึกว่าพฤติกรรมอย่างนี้ก็ยังเป็นอยู่นะเนื่องจากเกิดความย่ามใจไม่มีใครเอาเรื่อง จากนั้นนี่ก็หญิงสาวนะครับธุรการสาวคนนี้พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดที่ถูกอดีตรองผู้อำนวยการนะหลอกไปข่มขืนริมถนนข้างทาง นะบริเวณข้างถนนก่อนถึงแยกสุพรรณิกา นะแล้วก็มอบบทสนทนาระหว่างผู้เสียหายซึ่งเป็นคลิปเสียงด้วยนะครับ นะในคลิปเสียงที่คุยกับรองผอ.เนี่ยเขาพูดจาบังคับนะให้ผู้เสียหายไปหา จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าเนี่ยได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งสังกัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี นะครับ โอ้ไม่ยากหรอกอะไรเงี้ยนะ <laughs> ตำแหน่งอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับนะชี้หัวได้เลยจี้หัวได้เลยนะเป็นใครเนี่ยนะในพื้นที่เนี่ยนะครับ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองปราจีนมีไม่กี่โรงเรียนนะครับใครเพิ่งจะย้ายมาจากนครนายกนี่ <laughs> รู้ตัวทันทีทันใด เดี๋ยวมีความคืบหน้านะเดี๋ยวก็จะมาว่าให้ฟังนะครับนะทั้งหน่วยเหนือผู้บังคับบัญชาจะว่ายังไง นี่ก็ป้าตาบอดกอดน้องร้องไห้แล้วครับพี่ชายคนโตฮุบที่ดินมรดกนะทั้งที่ฟ้องจนชนะคดีแล้วนะไม่ยอมแบ่งให้อีกนะฟังครับ นะเรื่องของทรัพย์สินนะฟัง นะพี่น้องนะฆ่ากันตายก็เยอะแล้วเนาะนางสำลิดอายุ66ปีตาบอดนะแล้วก็นางทองดีอายุ59ปีนะสองพี่น้องชาวอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์หอบหลักฐานเอกสารคำพิพากษาศาลที่ชนะคดีเมื่อปี57นะร้องห่มร้องไห้ขอความช่วยเหลือจากทนายอั๋นบุรีรัมย์หลังจากที่พ่อแม่ตายไปแล้วเนี่ยพี่ชายคนโตจากจำนวน8คนนะพี่น้องเนี่ยได้ฮุบที่ดิน17ไร่เป็นที่ดินไม่มีเอกสารแล้วก็ครอบครองอยู่คนเดียวทั้งที่แม่สั่งเสียไว้แล้วว่าให้แบ่งให้กับน้องๆทุกคนเท่าเทียมกันจากนั้นปี52น้องชายและก็น้องสาว5คนร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องพี่ชายคนโต ศาลพิพากษาให้พี่ชายคนโตแบ่งที่ดินให้น้องทั้ง5คน นะก็ ศาล พี่ชายก็ยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามศาลชั้นต้นนะพี่ชายคนโตยื่นฎีกาศาลฎีกาไม่รับก็จึงถือว่าคดีสิ้นสุดแต่ทั้ง5คนถึงจะชนะคดีแต่ว่าพี่ชายกลับไม่สนคำพิพากษาศาลครับไปล้อมรั้วสร้างที่อยู่อาศัยขุดสระครอบครองที่ทำกินเพียงคนเดียวจนน้องชายนี่ทยอยตายกันไปและ3คนก็ยังไม่เคยได้เข้าไปทำกินในที่ดินมรดกที่ชนะเลย ปัจจุบันเหลือน้องสาว2คนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคนหนึ่งตาบอดอีกคนก็ต้องตระเวนไปรับจ้างหากินไปวันๆเพราะไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเองนะแค่ไปดูเนี่ยพี่ชายก็ขู่บอกใครเข้ามาในที่กูจะยิง ทุกคนก็เลยกลัวจากนั้นทนายอั๋นและผู้เสียหายก็ไปดูพื้นที่ที่พิพาทกันซึ่งอยู่ติดถนนในหมู่บ้าน ขณะกำลังเดินดูกันอยู่เนี่ยลูกชายนะของพี่ชายคนโตเนี่ยเอามือถือถ่ายภาพทนายความและนักข่าวและผู้เสียหายพร้อมกับอ้างว่าที่ดินแปลงเนี่ยตนเป็นคนครอบครองทำกินมากว่า20 ปีแล้วไม่ได้เกี่ยวกับพ่อที่ต่อสู้คดีก่อนหน้านี้และไม่รับรู้เกี่ยวกับคำพิพากษาศาลเพราะตนครอบครองเองไม่เกี่ยวกับพ่อเพราะพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วคนอื่นไม่มีสิทธิ์มาอ้างสิทธิ์ใดๆนะก็เกิดการโต้เถียงกันนะครับทนายอั๋นบอกว่าเท่าที่ลงมาดูคดีนี้ทางผู้เสียหายซึ่งเป็นโจทก์ฟ้องได้ใช้สิทธิ์ทางศาลศาลพิพากษาแล้วว่าให้แบ่ง แต่จำเลยไม่ยอมทำตามคำพิพากษายังอ้างสิทธิ์ครอบครองทำประโยชน์ผู้เดียวและแถมข่มขู่ด้วยนะ หัวหมอบอกไม่เกี่ยวกับพ่อนะอันนี้เป็นลูกพ่อจะสู้คดีอะไรไม่สนใจ อันนี้ครอบครองปรปักษ์มากว่า20 ปีแล้วไม่เกี่ยวกับพ่อ คนมันจะโกงอะนะเรา
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50 กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กัน นะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ